หนูดีมันด้วยจ้า
เด็กๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เล่นมือพ่อครับ
อุ้ยเล่นมือข้ออีกแล้ว นี่นี่เด็กๆเด็กๆมามีมีอะไรมาให้อีกแล้วนะวันนี้
ฮะ อะไรเหรอคะมามี
อืมมามีมีของมาให้ นี่เล
ว้าว
ย ลูกอมจุ๊บจุ๊บดูสิพี่ดี น่ากินไหม
น่ากิน
แกะเลยพี่ดีแกะเลย แกะดูสิ อืม
อยากได้อยากได้อยากได้อยาก อืม
แกะเลยพี่ดีแกะดูเลย
โอ้
โอ้โห
โ
ไหนเปิดดูสิ
เปิดดูสิเปิดดูสิ
โอ้โห
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเยอะมากเลยอ่ะพี่ดี
ว้าว โอ้โหไม่แต่รสที่หนูชอบเลยขอบคุณนะคะมามี
ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยมันมีซื้อมาให้หนูโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
มามีครับยาของหนูอยากครับ
เยอะมากเลย อะไรนะครับ
มามีครับยาของหนูอยากครับ
อุ๊ยของหนูก็ต้องมีสิครับ จะไม่มีได้ยังไง นี่เลยของน้องนาย
มามีหนูไม่อยากได้แบบนี้
อุ้ยไม่อยากได้อะไรเนี่ยหม่ามีซื้อมาให้แล้ว เอาไปลูกเอาไปครับ เนี่ยหม่ามีซื้อมาให้แล้ว
มามีแต่หนูไม่ชอบหนูอยากได้แบบพี่ดี
อุ๊ยอันนี้ของพี่ดีเขาว่าหม่ามีซื้อมาให้โดยเฉพาะ อันนี้ของหนู อันนี้ของหนูลูก
มามีทำไมของพี่ดีได้เยอะกว่าหนูอ่ะ
ก็พี่ดีเขาจะเอาไปกินที่โรงเรียนกับเพื่อนๆ เนี่ยของน้องไนล์ก็กินอันนี้ไป โอเคไหมครับ
ไม่ดีเลยมามีหนูอยากได้แบบพี่ดี
อุ้ยน้องไนล์เนี่ยมามีอุตส่าห์ซื้อมาให้แล้ว ต่อคิวซื้อตั้งนานนะเนี่ย เอาตัวนี้ไปเถอะ เอาตัวนี้ไปเถอะน้องไนล์
มามีแต่หนูไม่อยากได้แบบนี้นะ
น้องไนล์มามีบอกว่าให้เอาตัวนี้ก็ต้องเอาตัวนี้สิลูก
แต่แต่มันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยยังไงมันก็เหมือนกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ย มันจะไม่อร่อยได้ยังไง เอาตัวนี้ไปแหละน้องไนล์
มามีเอาอีกแล้วว่ามามีอายุไม่เท่ากัน
น้องไนล์ โอ้ยอะไรของเขาอีกแล้วเนี่ย
อือหือ อร่อยจังเลยขนาดกินไปอันเดียวแล้วยังเหลืออีกตั้งเยอะเลย อือหือ ฟิน เฮ้ยน้องมันน้องไนล์นี่นะ ไปแกล้งน้องไนล์ดีกว่า มามีไม่อยากเจอแล้ว น้องไนล์ไม่เป็นไรนะ พี่เห็นน้องไนล์พี่ก็พี่ก็สงสาร เดี๋ยวพี่แบ่งให้แล้วกันนะเราเป็นพี่น้องกัน ขอบคุณมากนะพี่ดีที่ให้หนู ไม่เป็นไรหรอกน้องไนล์เราเป็นพี่น้องกันโอ้ยพี่ดีใจดีจริงๆเลยไม่เป็นไรหรอกน้องไนล์เปิดเลยเปิดเลย โอ้ยไม่เอาซับอ้าไม่เอาซับ โอ้ยพี่ดีทำไมทำแบบนี้ ก็ทำไมลูกอมพี่อ่ะพี่จะมีพี่จะแบ่งหรือไม่แบ่งก็เรื่องของพี่ พี่ดีก็ไม่น่าทำแบบนี้นะ หนูไม่อยากพี่ดีแล้ว
อุ๊ย อะไรอ่ะ หุยนี่มันกล่องคุกกี้ที่น้องไนล์ชอบกินนี่นา <sighs> เฮ้ย น้องไนล์จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ไปดูหน่อยดีกว่า
มามีไม่เอาแล้วแล้ว
พี่ดี พี่ดีเห็นน้องไนล์ไหมลูก
ไม่เห็นค่ะ
เอ้า เนี่ยมามีก็เริ่มเป็นห่วงน้องไนล์แล้วเนี่ย ไม่รู้หายไปไหนยังไม่เห็นเลย
เมื่อกี้หนูก็เพิ่งแกล้งน้องไนล์ไปด้วยสิ
อุ๊ย เมื่อกี้แกล้งน้องด้วยเหรอ อุ๊ย ถ้างั้นเรารีบไปหาน้องกันดีกว่า เร็วๆไปลูกไปไปเร็ว น้องไนล์น้องไนล์ครับโอ้โหมาอยู่ตรงนี้นี่เองน้องไนล์ครับทำไมน้องไนล์มานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะครับ
ก็พี่ดีรักแต่พี่ดีพี่ดีไม่รักหนู
โอ้ยน้องไนล์ลูกมัมมี่อ่ะก็รักหนูเหมือนกันนะที่พี่ดีได้ขนมมันใหญ่อ่ะเพราะว่าพี่ดีต้องเอาไปกินที่โรงเรียน
แต่ทำไมพี่ดีได้เยอะกว่าหนู
ก็เพราะว่า
เพราะว่าอะไรหรอ
เนี่ยไงก็เพราะว่าเนี่ยฟันหนูอ่ะไหนยิงสิ นี่ผูแมงเต็มปากเลยเนี่ยจะกินลูกอมเยอะไม่ได้เข้าใจไหมเพราะว่าเรายังเด็กอยู่เราต้องแปรงฟันเราบางทีเราแปรงฟันอ่ะไม่สะอาดเหมือนพี่หนูดีไงเพราะเรายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมมามีอ่ะถึงซื้อลูกอมอันใหญ่ให้พี่ดีและทำไมหนูถึงได้อันเล็ก
เข้าใจครับหมามี
แต่ยังไงซะมามีอ่ะก็ต้องขอโทษหนูนะลูกที่ทำให้หนูอ่ะเข้าใจผิดว่ามามีอ่ะรักพี่ดีมากกว่ารักหนู
แต่พี่ดีไม่น่าจะทำแบบนี้เลย
โอ้ที่วันนี้พี่หนูดีแกล้งหนูไปใช่ไหมครับ
ใช่
พี่ดีพี่ดีก็ไม่น่าแกล้งน้องแบบนี้นะลูก ที่หนูเอาแมลงสาบอ่ะไปใส่ขนมแล้วหลอกให้น้องกิน
พี่ก็ขอโทษด้วยนะที่พี่แกล้งน้องไนล์ ขอโทษด้วยนะ
อืมเป็นพี่น้องอ่ะก็ต้องรักกันนะเพราะว่าหม่ามีอ่ะก็รักลูกทุกคนเท่ากันหมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะคะพ่อแม่รักลูกเท่ากันนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามน้องช่องหนูดีทีวีทั้งยินด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย